สวัสดีครับ มาว่า Phuket card อีกแล้ว อย่าลืมไปกดไลค์เพจกันด้วยนะครับ นอกจากข่าวสาร Magic แล้วเรายังมีการ์ตูนสนุกๆให้อ่านด้วยนะ Murder at Karlov Manor เป็นชุดใหม่ของ Magic นะฮะ ที่มีทีมสำหรับ เรียกว่าไงดี มันเป็นทีมที่แปลกมากอะ่ะ มันไม่ใช่ทีมของโลกหรือว่าทีมของเหตุการณ์อะไรสักอย่างที่มันเคยเกิดขึ้น แต่มันคือคดีฆาตกรรมครับ เอาตรงนะ ชุดนี้นี่ออกมาผมงงเต็กเลย Magic มีทีมฆาตกรรมได้ด้วยเหรอวะ โอเค แต่ไม่เป็นไรเขาคงทำให้เราเล่นได้นี่แหละสำหรับโลกนี้เราก็จะกลับไปที่ Ravnica นะครับเขาบอกเลยว่านี่เป็นการกลับไป Ravnica ที่แปลกที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอเลยนะ เพราะว่าไอ้ Ravnica เนี่ยพอเรากลับไปปุ๊บ อย่างถ้ามีเป็นทีมของสองเซต มันก็จะแบ่งเป็นเซตละห้ากิลห้ากิลหรือว่าครั้งแรกที่มันออกมา มันเป็นสามเซตอยู่ใช่ไหม Magic มันจะมีบล็อกใหญ่บล็อกเล็กบล็อกเล็กก็จะเป็นสี่กิลสามกิลสามกิลแต่ว่าไอเนี้ยมันจะไม่แบ่งเป็นกิลอีกแล้วนะครับอ่าชุดนี้นี่น่าจะเป็นทีมของ mechanic mechanic ที่มันใช้แบบหลักๆเลยนะ คือถ้าเป็นชุดสืบสวนอ่ะมันก็ต้องมี mechanic Clue อ่า Clue นี้ก็จะเป็นโทเค็นที่จ่ายสอง sac มันแล้วก็จะได้จั่วหนึ่งใบ Clue นี้ปรากฏตัวครั้งแรกใน Shadow over Innistrad นะฮะ Clue เนี่ยมันจะเป็นในภาพอ่ะมันจะเป็นอะไรก็ได้ เพราะว่ามันแปลว่าเบาะแส ครั้งแรกเนี่ยเจสไปสืบสอบเบาะแสเกี่ยวกับเอ็มลากุลใน Innistrad แล้วก็เจอนั่นเจอนี่มากมาย ส่วนไอเนี่ยก็จะเป็นคดีฆาตกรรมของคฤหาสน์คาร์ลอฟ เรามาดูการ์ดที่ spoil มาแล้วบ้างดีกว่า อ่า ตัวนี้นะครับเป็นน่าจะเป็นตัวเอกของซีรีส์นี้ก็คืออัลควิสความสามารถก็คือทำให้ clue ทุกใบกลายเป็น Sphinx Revolution ได้ สดชื่นโปร่งใส แล้วก็เต็มมือเต็มไม้เหมือนกับยืนอยู่บนยอดเขา เก่งหรือเปล่า ต้องลองใช้ดูก่อน มันมันก็พอใช้ได้แหละ เพราะว่า Sphinx Revolution มันก็ใช้ได้ แต่ว่ามันต่างกันที่ Sphinx มันเป็น instant ไง ส่วนอันนี้มันมันต้องลงมาเหยียบพื้นก่อน ก็มีโอกาสที่จะด้องได้เหมือนกัน แต่ก็มีโอกาสที่จะทำได้มากกว่าหนึ่งครั้ง อ่า อันนี้ก็ต้องมา weight กันดูว่าอะไรคุ้มกว่า ส่วนไฮไลท์ก็ได้เป็นพี่แลกดอสนะครับ นี่พี่แลกดอสเข้ามากับค่าไล่ที่ก็ same same มาแลกดอสก็จะค่าไล่ประมาณนี้อยู่แล้ว แล้วก็จบ turn ก็จะเรียกร้องสองใบที่ไม่ใช่เอ่อ land กับ token นะครับ ไอการ sacrifice เนี่ย ผมจะนึกถึงสองอย่างนี้ตลอดเลย แม่งต้องเป็น land กับ token มาให้มัน sac แต่ว่าแลกดอสไม่เอานะครับ ไม่เอาของขยะขยะนะครับ เราจะเอาแต่เนื้อเนื้อเท่านั้น ถ้าไม่ได้ขอจั่วสองใบ แล้วก็ต่อไปเป็นออราเลียนะฮะออราเลียนี่ก็จะมากับ skill แบตเตอเลียน แบตเตอเลียนแบบที่ไม่มีเขาแบตเตอเลียน <laughs> แล้วก็มีแบตเตอเลียนชั้นสูง ก็คือโกนทั้งหัวแม่งเลยไม่ใช่ละแบตเตอเลียนชั้นสูงก็คือตีพร้อมกันห้าตัวแล้วก็จะเกิดเอฟเฟกต์ผมไม่แน่ใจว่าขาวแดงชุดนี้จะมีมาแบบเป็นกิลเลยหรือเปล่านะ แต่คิดว่าคง มาทั้งกิลไม่ได้หรอก เพราะว่ามันสิบกิลอะอย่างน้อยผมว่าน่าจะมีแซมขาวแดงฟ้าแดงอย่างละใบสองใบเนี่ย แล้วก็นอกนั้นก็น่าจะเป็นตัว mechanic ประจำชุดละอ่า ต่อไปเป็นตัวที่คนเขาด่ากันมากว่าทำไมไม่ reprint Novice Inspector นะฮะ อ่า ตัวเนี้ยเหมือนเป็นเปรียบเลยกับ Thraben Inspector แต่ว่าเอออันนี้ผมก็เข้าใจนะว่ามัน reprint ไม่ได้ เพราะว่าไอไอของเก่าอะครับ มันติดชื่อเมืองที่อยู่ใน Innistrad มาด้วยครับ ถ้า reprint มา มันมันก็เมือง Innistrad <laughs> มันจะมา Ravnica ได้ไง ดังนั้นมันก็เลยต้อง reprint แบบไม่ reprint นะครับ ก็คือทำตัวใหม่ความสามารถเดิม แต่ว่าผมว่าเขาไม่อยากทำอย่างนี้หรอก เพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัวที่ play ได้จริงๆอ่ะ มันจะมีแปด copy ได้ในใน type ที่มันลึกๆ เช่น Pioneer Modern อะไรพวกนี้จริงๆเขาเขาไม่ไม่อยากทำแต่คงต้องทำอ่ะ เพราะว่าเออมันก็ต้องมีตัวที่ลงมาวางหนึ่ง clue อยู่แล้วอะต่อไปก็การ์ดไฮไลท์นะครับ Lightning Helix ได้กลับมาใช้ใน Standard อีกครั้ง โอ้โห ผมคิดถึง Lightning Helix มาก สมัยก่อนนี่ผมเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ deck Boros เลยนะฮะ Lightning Helix นี่เรียกได้ว่าเป็นการ์ดที่ไม่มีข้อเสียครับ มีแต่ข้อดีทั้งนั้น ไล่ สอง ยิง สาม ดูด สามเนี่ย โอ้โหที่สำคัญคือ Any Target ด้วยนะคุณ ผมว่า deck Boros ต้องมาแล้วแหละ คือตอนนี้มันมี deck Standard มากมายนะ แต่มันไม่มี deck Boros เลยนะ ผมก็คิดว่าใบใบนี้น่าจะทำให้ Boros เกิด ต่อไป Demon Answer อ่า Demon Answer นี่ต่างประเทศเขาถกเถียงกันว่ามันเป็น Power Cheap ของการจั่วสีแดงหรือเปล่าก็คือ อันเนี้ยจะไม่ได้เรียกร้องให้เราทิ้งหนึ่งใบแล้วก็จั่วสองละ แต่ว่ามันจะสามารถ sacrifice artifact ได้ด้วย อ่า เออมันก็ดีขึ้นมาจาก Thrill of Possibility อยู่พอสมควรนะฮะ เพราะว่า Thrill of Possibility นี่เอาจริงนะ ผมไม่มีใครใช้เลย คืออาจจะไม่ดีพอนะครับ ก็คือ Thrill of Possibility นี่มันไม่ได้เพิ่มมือนะครับ มันแค่หมุนมือเท่านั้น เพราะว่าใช้แล้วการ์ดก็ยังสองใบเหมือนเดิม แต่ว่าอันเนี้ยอาจจะเอา Artifact หรือ Clue ที่ไม่ได้ใช้ หรือว่า Treasure หรือว่า Map มาทำการรีไซเคิลให้เป็นการ์ดใบใหม่ได้ เพราะว่าช่วงนี้ Artifact ที่สร้างได้ง่ายๆ มีเพียบเลยคุณ เราก็ต้องมาดูกันนะว่าการ์ดจั่วใหม่ของสีแดงจะทำให้สีแดงมีสถานการณ์ที่ดีขึ้นได้ไหม แต่ตอนนี้ deck แดงโน้นเก่งอยู่แล้วนะ ไม่อาจจะไม่ต้องการการ์ดจั่ว หรือว่าไอ้ใบนี้อาจจะเป็นสารตั้งต้นของ deck Reanimate ที่ต้องการส่งการ์ดอะไรสักอย่างไปสุสานแล้วก็ขุดขึ้นมาก็ได้นะครับ อ่า เรามาพูดถึง showcase ของชุดนี้บ้างดีกว่า showcase ของชุดนี้มันจะมาในทีมนักสืบมันเป็นแฟ้มคดีนะฮะ แล้วก็จะมี showcase ของ Ravnica ด้วยที่สำคัญคือไอ showcase ทีมนักสืบเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีหมึกเรืองแสงนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ามันมันจะมีทุกใบหรือเปล่า หรือว่ามันจะมีเฉพาะแค่ใบที่เป็นไฮไลท์ คือหมึกเรืองแสงเนี่ยเหมือนเหมือนเขาจะบอกว่ามันจะเรืองแสงได้ในที่มืดนะฮะ แต่ก็เป็นจะเป็นประโยคที่ไม่สำคัญนะไม่ได้เกี่ยว ability เช่นเออผม เป็นนักสืบชื่อนี้ชื่อนี้แล้วก็ลงท้ายด้วยว่าผมหล่อมากอะไรพวกนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเทคโนโลยีการพิมพ์ที่พัฒนาขึ้นมาอย่างน่าเหลือเชื่อนะครับผมไม่แน่ใจว่าต้องเอา black light ส่องเลยหรือเปล่านะมันถึงจะเรืองแสงอ่ะเดี๋ยวมาดูกันตอนที่ออกแล้วเรามาดู character ต่างๆจากชุดเก่าบ้างว่าจะมีใครกลับมาอ่ะที่เราเห็นจาก art นะครับก็จะมี Mascara Girl อ่า Mascara Girl นี่ก็เป็น legend ตัวหนึ่งนะที่ยังอยู่รอดมาจนถึงยุคนี้แล้วก็คาย่านะครับคาย่านี่ก็ถ้าเป็นคดีเกี่ยวกับผีแล้วไม่มีเธอมาเกี่ยวก็คงจะดูแปลกๆอยู่นะเพราะเธอเป็นนักล่าผีส่วนคนนี้นะครับคิวเลียนคิวเลียนนี่น่าจะเดินทางมาจากเอ็กซ์ลานเนี่ยน่าจะเป็นตัวเอกตัวใหม่ของเราเลยคือมาแทนเจสว่างั้นเดินทางมาเรื่อยๆตั้งแต่เอลเดรนเอ็กซ์ลานแล้วก็มา Ravnica คือเดินทางผ่าน Omenpath ไปเรื่อยๆครับแล้วก็ที่สำคัญคือหน้าเปลี่ยนอีกแล้วนะครับตอนนี้เป็นหน้าผู้ดีแล้วฮะเอ็กซ์ลานนี่คือหน้าแบบชนเผ่ามากอ่ะคือหน้าเปลี่ยนทุกชุดจำไม่ได้นะครับสุดท้ายและท้ายสุดเรามาพบกับ Clue Edition Clue Edition เนี่ยมันจะเหมือนกับบอร์ดเกมครับชื่อไทยเหมือนกับจะนักสืบหัวเห็ดนะมันจะเป็นบอร์ดเกมแล้วก็มี Magic มาเสริมแต่ที่สำคัญคืออ่าใน Clue Edition เนี่ยมันจะการันตี shock land นะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าเอามาล่อครับ เดี๋ยวต้องดูว่าในเนี้ยมันจะให้อะไรเราบ้างให้เท่าไหร่คุ้มไหมที่เราจะซื้อแล้วเก็บ shock land แต่ว่าเอาจริงนะพวกมินิเกมเนี่ย Magic ทำไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับเพราะว่าสนุกสู้ อี ดี เอช ไม่ได้ โอเคนั่นก็คือทั้งหมดของ First Look Murder at the Karlov Manor ซึ่งนี่ก็คือแค่น้ำจิ้มออกมานะครับว่าหน้าตาของชุดจะเป็นยังไง mechanic จะเป็นยังไงหรือว่าจะมีตัวละครอะไรเพิ่มเข้ามาบ้าง และทุกคนคิดว่าฆาตกรที่แท้จริง ของคดีนี้คือใครครับผมว่าไม่รัสกาก็เจสเออเพราะว่าเป็นตัวละครที่หายไปเลยครับตั้งแต่ยุคไฟเล็กเซียคือไม่พูดถึงเลยนะว่าเป็นหรือตายหรือหายจากการเป็นไฟเล็กเซียหรือยังแต่ที่ผมเดาอย่างเงี้ยเพราะว่าชุดหน้ามีเงารัสกาผมทายว่าอาจจะเป็นรัสกาหรือเจสนี่แหละแล้วก็เพื่อให้ continue ไปถึงชุดหน้าไงและทุกท่านล่ะครับว่าใครคือฆาตกรตัวจริงของคดีนี้คดียังไม่ออกมาเลยผมทายแล้ว โอเคสำหรับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพแล้วก็เดินทางปลอดภัยในช่วงปีใหม่นี้นะครับสำหรับวันนี้ Phuket card ลาไปก่อน สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและอย่าลืมไปกดติดตามเพจของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phuket card ลาไปก่อนสวัสดีครับ